สวัสดีค่ะ วันนี้ แม่ก็ยังอยู่กับเอลซ่านะคะ
ไม่มี
นี่มือมือเอลซ่า ช่วงนี้นะคะ เอลซ่าก็ กำลังอยากจะหาตังค์ไปซื้อของเล่นค่ะ เอลซ่าอยากได้ของเล่นอีกแล้ว เอลซ่าก็เลยตัดสินใจจะเปิดร้านขายไอติมกับขายขนมปังเพื่อเก็บตังค์ไปซื้อของเล่น เดี๋ยววันนี้แม่ก็จะมาช่วยเอลซ่าสร้างร้านนะคะ ด้วยสิ่งนี้ค่ะ อุ้ย เธอตำรวจ
แต่กัน
ดึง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  มันเป็นร้านไอติมกระดาษนะคะ เป็นร้านขายของเล่นกระดาษที่แม่ซื้อจากอิเกียนะ แบบรู้สึกว่าแม่จะซื้อมา สี่ร้อยหกสิบ กว่าบาทนะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ถึง ห้าร้อย ใกล้ๆ ห้าร้อย นะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เต็มลูก นี่ ออกมาจะต้องหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีวิธีทำมาให้
ก็แล้วก็ไปกินช็อกโกแลต
อ่ะ โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> มีชิ้นใหญ่ๆเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็นหลังคาเนาะ โอ้ โอ้
อะไรของแม่ล่ะ
เนี่ยค่ะลูก เดี๋ยวแม่ทำเสร็จมันก็จะเป็นของเล่นแล้วล่ะ เขาก็ให้พับตามรอยประ
นี่ของ โอจิแคนิ โอเว่นค่ะ กระเป๋าลอย
อืม
ของกระเป๋าลอย เอ๊ะมันไม่เคยยังไงเลย
อ๋อของให้ออกมา เขาก็มีวิธีมาให้นะคะในคู่มือ ก็ทำตามที่เขาให้มาก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่ามีรอยพับรอยอะไรแล้วเรียบร้อย ช่องเชิงที่ต้องแบบใส่ก็ เจาะมาให้แล้วเรียบร้อย ก็แค่พับพับพับ ตอนนี้แม่ทำชิ้นใหญ่เสร็จแล้วค่ะ สองชิ้น คิดว่าเป็นด้านข้างร้านแบบนี้นะ มาดูชิ้นต่อไป
ไอ้แม่เขาแวะ
นี่ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ค่ะ
ทำ เอ๊ะทำ
อืม เขาก็มีรอยพับมาให้นี่เลย พับเลย ก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ เหมือนเล่นบ้านตุ๊กตาเล็กๆอะแต่นี้ชิ้นใหญ่ก็ดีนะ ง่ายเชียวดู เห็นไหม
แต่เราก็ไม่รู้เลย
มีค่ะ หลังจากเราทำโครงนี้แล้วนะ เขาให้ใส่นี้เสริมความแข็งแรงเข้าไปอีก ตัวนี้ ให้เสียบเข้าไปรูเพื่อช่วยยึดให้แข็งแรงยิ่งขึ้น โอ้ ดีดีดี เพราะตอนแรกแม่กลัวว่าแบบ เอ้ย มันจะโยเยหรือเปล่า จริงๆแม่ซื้อของอิเกียหลายชิ้นมากเลยนะคะ แล้วแม่ก็ประทับใจกับ กับการเนี้ยที่ต่อเองเลยมันไม่ยากเลย
แล้วก็
แล้วก็ค่อนข้างจะ perfect เลยอะ
ไม่เป็นนะคะ
คู่มือก็ดูง่าย แล้วสิ่งที่เขาเตรียมมาให้เราประกอบก็
โอไฟ
ก็ทำมาให้พร้อมเลยอะค่ะ มาทำนี่
แล้วก็เป็นเผยไป
พอเสร็จแล้วตรงนี้เขาให้พับลง
ใส่กาแฟไปด้วย
พับเข้าไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เสียบเข้าไปในรูนี้
ใส่ไปเป็นสายหลงข้างหลัง
มันจะแข็งแรงมากค่ะด้านข้าง เออ ตอนแรกแม่ก็ห่วงนะ อืม
แล้วก็แล้วก็ค่ะ
ดูสิ ต่อไปหลังคาค่ะ คิดว่าไม่น่ายากนะ
แล้วก็ค่ะ
นี่ใส่เข้าไป
แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ผสมนะคะ
เขาก็มีรอยพับไปให้แล้วค่ะ
ลงไป แล้วก็
ก็เสียบเข้าไปเลย
ค่ะ
มีสลักอยู่ตรงนี้นะคะ
แล้วก็นะคะ
มีที่วางของด้วยค่ะ สองอัน
เป็นนะคะ
นี่เขาบอกให้พับลงด้านล่างนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ
แล้ว
มีดีเทลนะ ว่าตรงไหนจะช่วยยึดอะไร ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วค่ะ สิ่งสุดท้ายที่จะใส่เข้าไปนะ คือที่ใส่เมนูขาย ขายของว่าเราขายอะไรใช่ไหม ก็ก็ปริ้นมาใส่ได้เลยเอารูปใส่
แล้วก็
ใส่ขายไอติม ขายขนมเค้ก ขายข้าวพิซซ่า อะไรพวกนี้นะคะ
ก็
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่จะจัดร้านไอติมให้เฌอแตมขายค่ะ เออ เดี๋ยวแม่จะจัดร้านไอติม ให้เอลซ่าขายค่ะ ให้แม่ขายเหรอคะ แตมขาย โอเค
ค่ะอะไรดีคะ
มีอะไรบ้างคะ
มีเถอะอะไรค่ะ
อันนี้เมนูใช่ไหมคะ
เชิญดูสิชื่อย่านี้เป็นเมนูนี้ค่ะ
เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ นี่เป็นมาการองเหรอคะ
แล้วก็ลง มีเชิญด้วยนะสองอัน
อ๋อ นี่เป็นเมนูใช่ไหมคะ แม่เอาไอติมแตงโมค่ะ
เป็นโมต้องเป็นอะไร เป็นโมเหรอคะ
แตงโมค่ะ
ไอ้ค่ะ
แม่ช่วย
เอ๊ะ
แม่ช่วย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วแม่เอา มากะลองสีชมพูค่ะ ขอบคุณค่ะเท่าไหร่คะ
สิบ
เท่าไหร่
สิบ
ยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
อะค่ะ
อะไรคะ
เอาเอลโม่ค่ะ
เอลโม่คะ เหนียว มันมันห่าง
เท่าไหร่คะ
สิบแปดกับเก้า
เก้าบาท
เก้าบาทสิบแปด
เก้าบาทสิบแปดเลยอ่ะค่ะตังค่ะ
ค่ะ
เก็บใส่แคชเชียร์สิคะ
Thank you.
Thank you.
อุ้ย
อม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 อิ่มแล้วค่ะ
โอเคเอานี้อะไรคะ ได้
ไอติมช็อกโกแลตค่ะ
เอาไปเป็น
อุ้ยลูก
ไม่ไม่ช็อกโกแลต
ขอบคุณค่ะเอาอีก
ช็อกโกแลตมี
เอาไอติมโคนอันนึงค่ะรสมะนาวค่ะ
น้ำต้องไม่แบบนี้ค่ะ
เอาแบบโคนค่ะแบบนี้ค่ะ
โอเค
เท่าไหร่คะ
สิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้าบาทสิบเก้าบาทเหรอคะ
สิบแปดกับสิบเก้าบาท
อ๋อสิบแปดกับสิบเก้าบาทอะค่ะ ตึงตึง อ่ะเก็บเงินใส่แคชเชียร์สิคะ
เรื่องสิบ
โอ้โห
บอกเลย
ก็สนุกดีนะคะแม่ว่าเป็นของดีมีคุณภาพที่ราคาไม่แพงด้วย
บอก
ตอนตอนแรกที่ซื้ออะแม่กลัวว่าข้อแรกประกอบยากข้อสองกลัวมันจะงอกแงกงอกแงกไม่แข็งแรงใช่ไหมแต่พอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยประกอบง่ายแล้วก็แข็งแรงค่ะถูกใจเลยแล้วราคาก็โอเคนะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้กับน้องเฌอแตมที่เพจกับ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ
แต่ไอ้แบบได้ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแม่ฝากติดตามแม่ปูเป้กับเอลซ่าที่เพจกับ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe channel นี้นะวันนี้แม่กับเอลซ่าไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ